สวัสดีครับ เหมือนนะคะมาจากเพจ Minana นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบรถเข็น V แปด กันนะคะ ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพและแข็งแรงขนาดไหน ไปดูกันเลยแกะกล่องกันเลย ในกล่องมีสองชิ้นนะคะ เป็นเบาะนะคะ เป็นตัวรถเข็นนะคะ คือ ร่มโดมกันแดดนะคะ อ่ะประกอบไปเลย ออกนะคะ อ่ะ เสียบล้อเข้าไป เสียบล้อเข้าไปนะคะ ให้มันเข้าในล็อกมันนะคะ เออ สองข้างเลย ก็ใส่เบาะนะคะ ที่เสียบให้เขาล็อกนะคะ
Wow.
คือจะมีตัวกันตกของน้องนะคะ สองข้างเสียบพร้อมกันเลย ที่ เท้าของน้องนะคะ ร่มค่ะ สินค้า ได้มาก็ประมาณนี้นะคะที่ปรับ ปรับเอนได้สี่ระดับนะคะ ตรงนี้ปุ่มกดเปลี่ยนทิศทาง ตรงนี้มีเบรกนะคะเบรกเบรกหน้า ฝากติดตามเพจ Minana ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ